สบายดีท่านผู้ชม
สบายดีปะลุง
ทงอีหยังแหน่ หมากพริกกับอีหยังแหน่อันนั้นนะ
ถั่วป้าไปแต่ง
เออ หมากถั่วเขาซื้อ
โดย ร้านก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
มาพี่มานั่งพี่พ่อน้องแคน
เออ
สิถามไถ่เรื่องอาการน่ะนะ มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
โดย
เออ นั่งพี้แล้วพี่ มานั่งข้างครับพี่ มันจั่งเห็น เออ มันจั่งสิแจ้งนะ บ่หยังดอก
เนาะ
ก็
ปะลุง บัดสุผู้คน
มันแดดมันฮ้อน
โดย ทั้งแดดทั้งฮ้อน
ข้าวน้ำก็บ่ค่อยอยาก
แม่น หลานจะเป็นเมื่อยแหละปะลุง ยังเหลือแต่วินหัว
เขาไปคอมเมนต์ว่าแนวใดก็พ่อน้องแคน เขาว่าเจ้าเฮ็ดหยังเกาะ
ว่าหลานทำตัวบ่ดี สูบยามา
ว่าเจ้าสูบยาม้าบ่พ่อน้องแคน
โดย
เออ
หลานว่า หลานก็บ่จักหลานสิตอบปะลุง
อ้าว แล้วเจ้าสูบอีหลีอยู่บ่พ่อน้องแคน
หลานก็บ่ได้เฮ็ดเนาะปะลุง เพราะว่าหลานก็บ่ฮู้ว่าหลานป่วยเนาะ
บ่ได้เฮ็ดแท้บ่พ่อน้องแคน
โดย หลานก็ล้มป่วยมา
ฟังสิเว้านะ ฮู้ว่าตัวใดมันบ่ดีก็อย่าไปเฮ็ด
โดย
ไปเฮ็ดมาแล้วมันอยากตาย
โดย
เข้าใจบ่
โดย
หย่าได้ละหย่า
โดย
แต่เจ้าหย่ามาแต่ตอนนั้นเจ้าก็ยังหย่าได้
โดย
เนาะ เจ้าก็ยังใช้ชีวิตปกติ เจ้าก็ยังบ่ได้เห็นอิหยังแบบภาพแบบเลือนลางหรือว่าภาพหลอน เห็นอันนั้นเห็นอันนี้ ซุมื้อนี้เจ้าแปลกๆเด้อ เห็นฮอดผี ผีมันบ่มีจริง บ่าวน้องแคน
โดย
คันเห็นน่ะเห็นเบิดเถียง เห็นอยู่บ่แม่น้องแคน เจ้าเคยเห็นอยู่บ่ผี แคน เคยเห็นอยู่
แต่หลานก็เคยเห็นอยู่ว่าผี หลานเคยเห็นจริง เพราะว่าตะกี้ตั้งแต่น้องลูกกกยังน้อย หลานเห็นอีหลี
อย่าไปหาเฮ็ด ฟังสิเว้านะ
หลานจนปบปีน่ะ
คนอื่นอาจสิเบิ่งบ่ออก แต่เฮานะ เฮาแนมลงไปแต่ดาวอังคารเฮาก็ฮู้ พ่อน้องแคนเอ๋ย
โดย
ฟังความเฮา
โดย
เออ คันบ่ฟังความเฮาแล้วมันเป็นไปโลดได้คนนะ
โดย
เฮาบอกนะให้ฟัง ก็คือเฮาเว้าแหละตะกี้นะ คันแบบว่า คันเอากับอันนี้นะ เฮาสิบ่สนใจ เฮาสิบ่นั่นเลย
โดย
เฮาสิโยนถิ่มมันกลางอากาศเลย เฮาสิบ่สนใจมันอีก มันอยากเป็นแนวใดก็ซ่าง เฮาบอกแล้วเด้ ตั้งแต่แรกพู้น
โดย
ว่าอย่าเด้อ ฟังสิเว้า จากเหตุการณ์ที่หลายคนเขาผู้มีประสบการณ์เขาเว้า ที่พ่อน้องแคนป่วยนะ เขาเบิ่งแล้วเนาะ หลายปาก
โดย
อีหลี เขามาเว้าสู่เฮาฟังนี่ เขาจนมาเว้าแต่เฮาว่า เจ้าสิฮ้าย เฮาก็ฮ้ายโลดว่าซั่น
โดย
เขาว่าพ่อน้องแคนเอาหลายเดี๋ยวนี้นั่น และหลอน
โดย
จากเบิ่งที่ เบิ่งอาการแล้วนะ เจ้าหลุดฟ้าวแล่นไปเบิ่งว่าซั่น ไปเบิ่งแล้วมันบ่แม่นว่าซั่น เขาว่า
โดย
มีสติดีๆ ตั้งสติดีๆ
โดย
ผีเนี่ยมันเฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ดอก นอกจากเฮาน่ะสิไปเฮ็ดมันก่อน
โดย
เว้าจั่งซี้ซะ
โดย
เออ เขาบ่เฮ็ดหยังแต่เฮาดอก
โดย
นอกจากว่าเฮาสิ
แม่น เพราะว่าเนาะ หลานก็แม่น แม่นอยู่ลุงอันนี้ก็ แต่ว่าเฮาก็บ่มีฮั้วมีฮาวบังก็แม่น เฮาก็เคยอยู่ธรรมชาติ
ในส่วนตรงนี้ก็แม่น
เพราะว่าเรื่องที่ตาเฮาบ่เห็น เฮาก็เชื่ออยู่ตัวนี้ก็
แต่ว่า <coughs> ในกรณีเอาหลาย สิเว้าให้ฟัง คันเอาหลายแล้วมันสิซอก ก็ฮู้อยู่
โดย
มันสิซอก เฮาบอกแล้วให้ฟัง บาดนี้นะ หยุดก็คือหยุด
โดย
แล้วก็คือแล้ว เบิ่งติลูกโตจักคนโตวะ เจ็ดคน โตลองเบิ่งติ โตตายปุ๊บนะ เขาบ่ได้ว่าโตตายย้อนผีเฮ็ดเด้อ เขาสิบอก เขาตาย เขาสิว่าโตน่ะซอกม้า สูบม้าหลาย ซอกม้า ตายย้อนสูบม้า เฮ้ย
บางคนก็เขาก็สิ อ๋อ แบบนั้นแหละ
บางคนก็สิเข้าใจแบบนั้น
บอกแนวนี้แหละ
โดย
และเขาก็บอกว่าบาดนี้ เอาหลายๆน่ะเลือดมันสิเหนียว
โดย
เอาเข้าไปหลายๆน่ะเลือดมันสิเหนียว เลือดนะ เลือดเหนียวบ่
แต่แรกๆก็แทงนั่นมีเลือดอยู่บ่หลาย
น่ะ
แต่บาดนี้มาใส่ยาใส่หยังเนาะ เพราะว่าเบิดก็เบิดหลายเติบแล้วเนาะ
และล่าสุดน่ะหนีปาเถียงตัวเองบ่เดี๋ยวนี้ หนีปาเถียงบ่
ปาเถียง
ย้านผีอยู่ในเถียง ในเถียงบ่มีผี เฮาการันตีให้เลย
แต่เพิ่นคิดเห็นสภาพเก่าเจ้าของเป็นแล้วก็เลยบ่อยากเห็น
มันหลอน เห็นอยู่ในตา เห็นอยู่ในภาพตัวเองนั่น
บ่อยากมา ว่าอยากม้างเถียงไปอยู่เทิงบาด
มันบ่เป็นหยัง มันบ่เป็นหยัง มันบ่ได้เป็นหยัง
หลานก็ว่าอยากให้เพิ่นเถียงปกติแหละว่า
หลานขึ้นไปนอนแล้วได้ 3 คืน
มีสตินี่ ตัวนี้นะ
โดย
ถ้าปุ๊บ ถ้าอยู่ซื่อๆนี่ บ่ไปเฮ็ดหยัง บ่ไปยุ่งเกี่ยวกับมัน มันก็สิปกติ มันก็สิใช้ชีวิตปกติ บ่มีหยังดอก ถ้าปุ๊บ ถ้าเกิดว่าโตยังได้กลิ่นหอมมาอยู่ซะในดังนี่ เออ คันโตยังไปเอามันอีกนะ มันสิมาอีก ผีมันสิมาเป็นฝูงเลยบาดนี้นะ มาหาโตนะ โอ้ อีหลี
ลุงเว้าหลานก็เป็นตาหัวปะลุง
อีหลี โตสิเห็นมาเลย มันสิลอยมาหาโตเลย หัวยังแคน
สงสัยน้องแคน
หือ
สงสัยผู้อันสอดรู้สอดเห็นก็คือสิหลายเนาะ
ห่วย
ผู้อยู่ใกล้ๆเคียงนั่นแหละ ปะลุง หลานก็ฮู้แล้ว คิดออกแล้ว แต่ก่อนนี่เขาเป็นบ้าลุง เขาเป็นบ้า
จักไผแล้ว
แล้วมาประจานหลานเลยปะลุง
จักไผ อันจักไผแหละเนาะ ไผสิฮู้เนาะ
หลานฮู้แล้วอันนี้
เออ สิฮู้หยัง บ่ได้ว่าผู้ใดอันนี้นะ เออ
แต่พอแต่ว่างัวกินข้าว
เขาเว้าจังว่า เออ เขาเว้านะ มันบ่ได้แม่นจักดี เขาว่า หลายคนก็เว้าอันนี้ อะแล้วว่าจะแม่นสาด อย่าไปเว้า หยุด
ห่วย แม่นอีหลีหั่นแหละ
มันสิแม่นอีหลีอีสาง อย่าไปเว้าถึงเขา ไปเว้าถึงคนอื่น เว้าถึงตัวเองแต่เดียวนี้นะ เออ ตั้งสติดีๆ คิดให้มันหลายๆ คิดให้มันรอบคอบ คิดให้มันรอบคอบ อย่าไปหาอันนั้นอันนี้อีก
โดย
ยังบ่ได้
นี่กระตุ้ยพี่ขึ้นมาแล้ว
เติมยามื้อน่ะก็มาหา ว่าสิมาหาลุง เพิ่นมา
มามื้อนั้นน่ะมาบ่
มาก็บ่ฮอด
อันมื้ออันงานนั่นบ่ได้ไปซอยเวียกเขาเจ้าบ่
เฮาบ่ได้ไป
งานที่จานที่สุพรรณน่ะนะ
มีแต่แม่ใหญ่ไป เขาเจ้าบ่ได้บอกมื้อน่ะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่รู้จักว่า
เพื่อนดีนะ เพิ่นบ่ให้
แค่มึงดูนะ ส่งขาดนะ อีเหนามึงเอ้ย โอ้ย
แค่นก็จ่อย
จ่อยแล้วบอกมันว่า วันที่ 20 กว่าแล้วมันมาว่ะ สิพามันไปเที่ยวบุญบ้านโพน
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงหลาน
มันเป็นแนวใดพ่อน้องแคน เฮาเว้านี่มันคืออยู่
หลานก็ยังบ่ฮู้
น่ะ
คนก็ยังได้อยู่ประมาณ 70 นี่แหละป้าลุง ยังบ่ได้เต็ม
ยังบ่เต็มร้อยเนาะ ก็ยังบ่เต็มร้อย จะไปหาเฮ็ดเด้อบัดนี้เด้อพ่อน้องแคนเด้อ
ลงถีบลงแดน หลานได้ร่างกายมาสำ
ฟัง บัดนี้น่ะมันฮอดสิ มันสิป่วงหานะเฮ้ย โตฮอดสิได้ไปนอนอยู่คุกบ่ได้เฮ้ยเอ้ย พ่อน้องแคนเอ้ย แบบว่ามันป่วงแฮงหาเด้ มันสิได้ไปฝาก ก็เลือกเอา สิไปอยู่หลัก 6 บ่ หรือบ้านคำสว่าง หรือแก่งคัน เลือกเอาโลด นะแคน
ตามหาแต่ลูก
นะแคน
พ่อ
มันก็เลยเป็นจั่งซั้นแหละ
เป็นห่วงลูกจนว่าเจ้าของเป็นนี่ก็ยังถามหาลูก
กับอันอิหยังเกาะ FC หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีอยากฝากเงินฝากหยังกะ เฮาก็บ่ได้ปฏิเสธดอก เฮาก็บอกอยู่ตลอดว่า เออ คันสิฝากให้เขาก็ฝากมาได้ ก็ทักมาได้ ฝากมาโลด สิฝากมาให้เท่าใด ทักมาได้ สะดวก คำว่าเรื่องเงินนะ แต่ว่าสิให้เฮาอันซ่อยให้ อันให้มันได้ระดับส่ำเก่านะ มันซ่อยบ่ได้แล้ว บ่มีไผเอ่ยนำเฮาแล้ว เนาะ ที่ได้มาส่ำนี้ก็สมมาพาควร ก็ถือว่าหลายเติบเลยเนาะ ก็ดีกว่าแต่กี้เนาะ
ไปแหละป้าลุง
แม่น เพราะว่าแต่กี้นะแฮ่งก็หนักเลยเนาะ แฮ่งก็บ่มีฮอดข้าวสิกิน
แต่หลานก็รอแต่ว่าให้สุขภาพหลานสมบูรณ์ หลานก็
ก็สิค่อยเฮ็ด
ก็สมบูรณ์อยู่เด้นี่ก็ อ้วนพีอยู่
อ้วนได้เติมยาใส่ก็สิมีเท่าไหร่
เติมยาเข้าไป ระวังไปอันหมากไข่ลังอีกเด้อ
บ่อยากให้ใส่หลาย เพราะว่าหมากไข่ลังยังอักเสบ
เออ
โดย เพราะว่า
แล้วหมากไข่ลังอักเสบก็ว่าสิร้อนอีกซะ ปะสิเห็นหยังบาดนี้
อักเสบ
ปะสิเห็นยำหมูยมทูตซะเด้อ ยมทูตมาเอาแล้ว เพิ่นว่ายกพวกมาแล้ว ทั้งหอกทั้งมีด เพราะว่าถือมายืนจึกจัก เพราะว่า
เมื่อก่อน
สิมาดึงแขนเอาไปแหละ
แต่ไปเอ็กมื้อนั้นว่าบ่ได้เป็นปูน มันเปื้อนหมากไข่ลัง ไปกินยาแก้อักเสบ พวกยาเพิ่นแต่งให้แล้วมื้อน่ะพาไปกวดเลือดแน่ กวดเลือดทั้งเอ็กหัวใจ เอ็กอีหยัง ทุกอย่าง เบิดทุกชนิด
แต่ว่าหลานก็ดีขึ้นแล้วลุง
กินยาแล้วเทื่อมีแต่แม่น้องแคนแต่งยาให้คุมื้อคุมื้อ เช้าแลงเที่ยง
บางเทื่อก็คันเฮา
คันเว้าหลายก็ได้ยินเสียงลูกเว้าหลาย
คนเว้าเสียงดัง แล้วก็มีคนเว้าหลาย แล้วก็
เป็นโรคหัวใจวายบ่
ไปเลยนะลุง
เมื่อยเขา
ตามัวเขาเลย แล้วก็เมื่อยสวอยสวอยเขาเลย
นิ่งไปเลยบ่
โดย
แต่หลานผู้บ่ได้เป็นหยังก็รู้สึกว่าหน้ามืดคือกันนะ แต่เฮายังซักยาไปสองเข็มอยู่ มื้อแล้วก็มาซักมันคุโนะ
<coughs> พ่อน้องแคนผู้ได้สูบมาให้แถวนั้นนะ <coughs> เจ้าอย่ามาหาเอ่ยเด้อ บัดผู้นั้นได้ลุงบอกว่าเขามาเบิ่งคลิปพอดีแล้ว ก็สิมาหัวเจ้า
โดย
อันเฮาบ่ไปหามันแล้วก็แล้วดอก มานะ
โดย
บ่ว่าติอยู่ในเถียงนอนอยู่ในเถียงสิเอามาสู่สูบ บ่
บ่เนาะ
มันบ่มีของฟรีดอกเด้อ
น้องแคนก็สิหายหัวแล้วคันรู้จักว่า
เออ มันบ่มีของฟรีดอก สูบก็ได้
เพราะว่ากิน
เขาก็เอาเงินเจ้า
ดอกปลาลูกสิ่งเนี้ยบ่ดีนะ
แม่น
อย่าไปหาเฮ็ดเด้อพ่อน้องแคนเด้อ
โดย
เขาว่าออกมานะ
เพราะว่าแบบนั้นหลานก็บ่มักอยู่แล้วปลาลูก สิ่งเนี้ยบ่ดี เพราะว่าเคยผ่านทุกข์กับทุกข์มาพอแฮง
เคยเจอมาแล้วว่าซั่นซะ
แม่น ความลำบาก
เจอลำ เจอหนักๆ มาแล้ว จนว่าชีวิตถ้าใจบ่ทุนนี่คือเผ่นเลยป้าลุง ล่าสุดมันมา ลุงมาช่วยก็มืนตาขึ้นมาส่ำนี้ หลานก็ดีใจ
ฟังเวลาถ่ายคลิปนั้นสิบอกบาดนี้ เห็นเขาไปติหลายเนาะ เรื่องแบบถ่ายคลิปนี่มีแต่ว่า อันหยังเกาะ เฮาบ่ได้ขอ แต่ว่าคำเว้าเฮาน่ะมันคล้ายๆแบบขอหั้นเด้ คนฟังน่ะเขาฟังแบบทำนองแบบขอ บาดนี้บ่ต้องเว้า ถ่ายคลิปก็ถ่ายไปโลด
แล้วแต่ป้าลุงสิเห็นใจ
แล้วแต่ มันอยู่ที่ผู้ที่อยากซอย ผู้ที่อยากซัพพอร์ต ผู้ที่อยากให้ บ่มีก็เสยอยู่นี่ บ่มีกินก็บ่ต้องกิน ถ่ายก็ถ่ายไป มื้อนั้นมื้อนี้ อยู่หั่นอยู่นี่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ถ่ายไป ชีวิตประจำวัน
น้องแนนก็บ่ได้อยู่ดอก ป้าลุงไปต่อยไข่มดแดงเพิ่น
เออ มันต่อยขายนะบ่
โลหนึ่ง 200,000
200,000 มันเท่าไหร่วะ
ไข่ป้ายนั่น 30 โล
หลานก็ยังเป็นหนี้ลุง
หากว่าพื้นอัน เออ ลืมแล้วได้ว่าพ่อน้องแคนเป็นหนี้ เพิ่งมาได้ใส่กูสู ฮะ
ขายงัวก่อนป้าลุง
บ่ เออ
เพิ่นก็บ่ได้ลืม เพิ่นว่ายัง
ป้าลุงละลืมเลยได้
ซื้อรถให้น้องแคนแน่ เรือมาหาซื้อรถไฟฟ้าให้น้องแคน
ซื้อรถไฟฟ้า
เพิ่นเมื่อย
บ่น้องแคน
ปวดไปเฮียนจนว่าบ่กินฮอดข้าวแลง ได้รถมาใหม่ เขา
มีฮอดรถไฟฟ้าบ่เดี๋ยวนี้นะแคน ซื้อหลายปานใดนะ
4,000 เลย เงินที่เหลือปัวเฮา ก็เลยทุบให้ลูกซะ
คือได้เงินมาซื้อรถไฟฟ้า
เฮายืมนำเจ้า 1,000 มีผู้ใหญ่ใจดีฝากมา 1,000 ก็มื้อนั้นก็ส่งลุงแม่นี่เด้
เออ เออ
เฮาเลยเก็บสะสมให้ลูก
เออ เออ เออ
เฮ็ดบาปให้ลูกนั่นแหละ
เออ ก็แม่นอยู่ คันบ่ซื้อก็บ่แล้ว ในส่วนตรงนี้ก็พี่น้องเอ้ย ใครอยู่มันก็คิดอัน
ข้าวยามมื้อเช้าปวดนำรถ
รถไฟฟ้านะ
แม่ใหญ่ว่ากินข้าวซะก่อน จะพากันไปโรงเรียน น้องแพตตี้
ไปสากแบตได้ไส รถไฟฟ้านะ
อยู่ในบ้านนำพี่น้อง นำแม่ใหญ่อยู่บ้านที่ ขอสากนำเพิ่นก็สิได้เสียค่าไฟเพิ่นหั้นแหละ คันบ่เสียเพิ่นใจเพิ่น
เอาล่ะพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ก็ฝากให้พ่อน้องแคนไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ให้พ่อน้องแคนไปทบทวนเบิ่งใหม่เนาะ เว้าหลายเพิ่นแก้เสื้อ มันสิแจ้งกว่านี้ เว้าส่ำนี้แหละ แล้วเว้าหลายมันแจ้งกว่านี้ได้ ไผอีกเลย บ่ไก่บ่นะ
โดย บ่น้อย
ไก่น้อย ขอบใจหลายๆ ผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อของซอยอุดหนุนฮ้านสีเขียวเนาะมื้อนี้เนาะ
อุ้ยสิซื้อของให้หลาน ให้อยู่ดีมีแฮง
ขอบคุณหลาย
เงินทองกำลังไหลเทมาเด้อ
สาธุ ขนาดพ่อน้องแคนกะตุ้ยพี่มีแฮงเลยพี่น้องเอ้ย
ร่ำรวย ร่ำรวย
พ่อน้องแคนเจ้า คันป่วยเจ้าต้องป่วยจริง แล้วเจ้าไปแกล้งป่วย แล้วคันเขาฮู้ทีหลังเขาด่าเจ้าบ่ได้ผุดได้เกิดอะไรใด
จะแกล้งบ่แกล้ง ป้าลุงบ่ได้แกล้ง
เออ
เมื่อคืนนี่กะ
เจ้าจะไปหาแกล้งป่วยเด้อ สิบอกเด้อ
ไหลนำผัว เพราะว่าเป็นห่วงผัว
เป็นหยังอีก
ไหลบ่พ่อน้องแคนเลย จนว่า
พันไปเลย
มันเลยอีกแล้วเมื่อคืนนี่นะ
น้องหลานพันเป็นห่วงเพิ่นแฮง
พันไปเลยๆ โอ้
พันไป แต่หลานก็ยังเฮ็ดบ่ทันได้แล้ว
บ่จักทางมาลง
ต่อสตางค์เงิน สตางค์เงินขาด
บ่ อันแม่ใหญ่ลาวก็เข้าพระเจ้าคือกันบ่ สมพรยังไปอยู่นำกันได้
หลานก็อธิษฐาน
หากพ่อใหญ่ลาวบ่ได้ก็ออกมาใกล้แม่นบ่
โดย มาใกล้บ่ได้
อ้าว คนละอย่างกัน
พ่อใหญ่จนบ่มาใกล้ พ่อใหญ่กับน้องสาว
ลาวเว้าอยู่หว่างงาน หว่างดองอีคุณนะ
บ่มาลาวอะ
ข้อยบ่ได้ เฮาบ่ได้ออกไปใกล้เด้ลุงบอยใส่ แล้วก็เว้ากันแล้วก็บ่ได้เข้าใจดอก
เพิ่นบ่ได้ออกมาใกล้
ของฟ้าวเว้าฟ้าวไปเด้
เมื่อวานคืนนี้พ่อน้องแคนว่าอยากกินต้มไก่ น้องสาวก็จนว่าทุบเอาไก่อยู่เฮือนออกมาให้น้อยน้อย
บ่ได้มีไก่ดอกอันนี้ก็ได้ ขนาดนี้มีแต่ไก่ส่ำนั้นแหละ
เนื้อแต่ไก่ยังน้อยๆ ในไก่ลูกเอาให้
เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ
หลานบ่ได้เอาเมือนะ ป้าอยู่นะ กับงัวหั่นแหละเที่ยวมาจอบเอา
ว่าเถิกนะหลานผูกไว้ หลานมีแฮง